มันคลิปพี่น้องเอ้ย วันเอาพักอ่ะ
เบิ่งแม่
มันคลิปกันแล้ว เฮ้ ดู
ลาดละ
ตัวมือปุ้งโลกอันมือโลกมือปุ้ง โลกไอธรรมชาติ
สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้อง นี่ ไปใส่กับดักอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เบิ่งมา กำลังเฮ็ดครัวกินเด้อแกงผักกาดเด้อ
งวย
โอ้ทีมงานมาหลายคนเด้อมื้อนี้นะ
เบิ่งเมนูแม่ เจออีงอกลักลง
บักพี่เรงเจ้านะ ออมมีท่อปลาอยู่ใส่ ป้าผู้ใด
ก็กา
สดๆเลยพี่น้องนี่ผักกาด
อีแดงมาจิกัดเลยกัดลำเนี่ยนะ
เป็นตะกินได้โอ้ผักกาดนี่นะ
ยิ้มจิต
นี่อาจารย์ในมือหมูเนี่ยได้
ตัวเวท
ใจปลอม
ซ้ำอูน
มืออู้ใจปลอม
ซ้ำอูน
มือเยอะยุ่เต้นถั่วเต้นโนจาจ้ะนะ
เอาไปอยู่เรื่องไทยไปดูแซ่บ
ยำเอ้ยยำเอ้คุณไม่พกเบียร์ลำแย่พกเบียร์แต่จ้าปลาน่ะลือเพื่อเอาตัวนั้นคนเราต้องท้องมัน
บรรยากาศยามแลงเด้อ
ตาหลามจะนะโอ้สกยาก นี่ถ้าเราขยับ
ครัวกินเด้อกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่เราคอยซื้อคอยขายหรือเป็นพวกพี่ต้องจ้อง
อีซื้อผักเปล่าแต่เราไปขายไม่จังเลยพื้นโอ้
สาม
มาบอกเราเริ่มเหมือนสายหมดน่าเกลือนเนาะ
เราได้เกลือมันมาถึงอีโอโพ
มันนายมือคือไอ้เราย้อนเกลือนไอ้หมอไปโยได้โย
คือไม่คืมนั่นน่ะใครหลักนั่นนี่นั่นเราก็อ่านเลย
น่าเรามืออ้ำปอเหรอ
อันนี้หนมปักคือฉุงหนม
เก้าร้อยหน่อยวักไอ้ชุงมันเหรอ
ต้องคือถึงยางเวทหนมปักคือฉุง
เพราะว่าไม่มีให้มันร้อง
เอ็ดวันนี้
มัน
ลองมันลองจ้ามันลองข้างที
แหมมันหลอกเดี๋ยวหลอกอย่าดังแกรังว่าบูหลอกไอ้อย่ามือ
หลอกเลยไม่พึบยุ่งงวนเลยเนี่ยคลิป
โอ้เบิ่งแม่
ปากกาเด็บบิจู
มันคลิปพี่น้องเอ้ย วันเอาพักอ่ะ
เบิ่งแม่
มันคลิปกันแล้ว เฮ้ อุ้ยเตะแล้วคือ
จ่าได้โอ้เด็กหน่อยนี่
นี่ชื่อแกมือแล้วก็อ้องนี่ จับ
สมัยลัดโลกผุด
สดเลยเบิ่งแม่
ทีมอ่ะส้ม
กาย
ตาเบ็ดล้อเอ้ย
มาแล้วด้วยเยอะแล้วด้วย
ใส่แล้วไหน
เก่งผักกาดเด้อเก่งผักกาดเด้อกินข้าวยำ
ใส่เด้อ
ไม่ได้บ่ไม้คลิปแล้วเนี่ย
สู้ผู้เบื่อเผื่อ
ในวันเบอร์ขี่นี่
จีดาวสิ้นเดือนแล้ว
อยากกินอะไรเด็ก
มีลมแห้งเด้อมื้อนี้นะ
บาสาม
เอ้ยกับหายครับพี่น้องหายสับเปลือก
อยู่เต็งเอ็ดเอ็ดจิต
เฮ้ยเตงงูเอ้ยหน้าในด่างอ่ะลืบถึงมือเนอะ
คุณด้วยมันลืมอยู่บอกมันเดี๋ยวไอ้มันจิตเลยโกรธขึ้น
สุ
กงนะ
เอ็ดหัวเราะ
เบิ่งแม่ทีมงานเราแต่ละคนนะโอ้
แล้วมูอะไรหมด
มีแต่คนมองๆหมด
หายไป
เออเบิ่งแม่
ทางไหนทางนี้บอก
อลิส
เนี่ยมันคือเหงาเดี๋ยว
อาปานคนแล้วล่ะ
นิกชาเล่นนิกเดซี่เคียเซียโน
บอลไหนบอกรับเหมือนเรียนมือ
กับเสียอากันไหนกับเสียอาไง
เบื่อดีๆแม่
เซอมร้อนนี่กะในมันร้อนนะ
เบิ่งแม่ทีมงานแล้วนะกำลังกินข้าวแรงเด้อพี่น้อง
กินโลด
มีนี่จับจวงอ่ะพี่
สดเลยพี่น้องเอ้ย
มันหมอนี่จะโอ้นิกมันสั้นนะ
โรเต้นี่ก็
ระยะระยะเลย กินข้าวแรงเด้อ
ล้างมือแล้ว
มาเด้อมาเด้อนะ
Hai đây phụ mà.
เสียบๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งแม่
เอามาฟองก้อนแดงของกลับไหมล่ะพอ กับเมียงเลยเหมือนนิกเลือดรอ
ยาละโลยจิตจิตแล้วละโลยเอีย ละยาละหนัวมึง
Bữa đâm lên bữa ra nít nữa.
อม
Chẳng xí mà xí ăn ưa.
ขอเยอะมั้ง
Có có. Bữa tôm vàng. เอาไป
โซ่น้ำโห
Bữa hết bữa cho nhiều này.
ป้าน้องปื้อทางอุ่น
อย่ามัน
กวายกวาย
Cái dòng rung này là mình khép
Mới ra mười cái bác sĩ gặp anh rồi. Ông phụ rằng kia cái gì đâu.
สดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ
ดู
หวานละ
โอ้ เดี๋ยวนะปูนมาปูน จุด้วยประมาณนี้ ดูมันมือไอ้นี่ ไง
เออเป็นผู้เปลือม
กินจะต้องขัดอุ่นเลยนี่
ไปเปลี่ยนไปสิ
วัดพัก น้อยสู้หรอ
เมื่อคุยเมื่อ
แต่อำปลาอย่างไม่ยอมปลานะแหวนเรา
โอ้ย
อย่างมืออำปลาแบบเรามันอย่างนั้นนะ
มาลุย
ลุมเมะลุมเมะลุมเมะ
มดองตอง
น้องน่ะจู้ไปเลยยอแล้ว
นี่มันลูกเมา
เริ่มติดเรื่อง
ไปมาเอาเพิ่ม
เรื่องนะ
จบคลิปซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อ
ไปแล้วปุ่ม